สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราวิ่งในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดในโลกของโปเกมอน Cobblemon ในตอนที่ 28 กันต่อนะ แล้ววันนี้เราจะได้โปเกมอนป่าตัวไหนมาครอบครองกันบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราเอาไปจับกันเลย
โอ้ว้าวดูเด็กๆที่น่ารักของเราสิคิดถึงทุกตัวเลย
คิดถึงมากเลยเหรอ ไม่ได้เข้ามาเล่นตั้งหลายอาทิตย์แล้วนะ แต่วันนี้เรามี fighting กัน
ฮ่าฮ่า
เราท้า battle กันอีกแล้ว
แน่ใจเหรออ้อมไม่เจอกันแป๊บเดียวเนี่ยหานกล้ามาท้าพี่เคนสู้เหรอ
เฮ้ยใครบอกว่ากลัวหรอ เอาละมาเริ่มเลยดีกว่าพี่เคน เดี๋ยวเขาจะท้าชนพี่เคนนะท้าสู้นะ ต้องเจอกับเจ้าเนกิกันไนไม่ดูของเขาซะก่อน มีอาวุธเป็นดาบต้นหอมด้วยนะ
ตัวแรกมาก็เอาตัวโหดมาเลยอ่ะพี่เคนไม่ยอมหรอกทางไงพี่เคนต้องเอานามาซูนมาสู้
โอ้โห <laughs> คนละไซส์กันเลย
เดี๋ยวเจอปากงาบหรอก
เฮ้ยยอมได้ไง จัดไปเลยท่าอุกกาบาต
เออโอ้โห โอ้โหเหลือ 3% งานงอกแล้วว่ะ
เป็นไงล่ะดาบต้นหอมของเขา
นามาซูนสู้ๆนะอดทนไว้อีกทีนึงขออีกทีนึง
งั้นต้องซ้ำตีนะ
อย่าเพิ่งซ้ำ
<laughs>
โอ้โห ดูมันเต้นเยอะเย้ยดิ
เขาบอกแล้วพี่เคน
เฮ้ย ไม่ได้การละ
บอกแล้วพี่เคนต้องแพ้เขาเห็นแววตั้งแต่แรกแล้วนะ
เฮ้ยไม่ได้การละถ้าอย่างนั้นเอาตัวนี้มาแก้ทาง
เอาตัวไหนมาเขาไม่กลัวหรอกนะ
มัมบะโดโรมาเลยมาประเภทดิน
เฮ้ยเจอท่ากระบาดของเขาได้เป็นไง
มาประเภทดินมาโอ้โหเจ็บอยู่เจ็บอยู่
ลดเอ้ยเลือดลดเลือดลด
นั่นไง เฮ้ยยังไม่ตายเหรอแต่ท่าของพี่เคนมันไม่ธรรมดานะเพราะมันจะ damage 2 ครั้งนั่นไง
คือ
<laughs> เรียบร้อย
ไปแล้วลูกเขา <laughs> ถ้าอย่างนั้นต้องเรียกเจ้าโพนิตะร่างกาล่าออกมา น้องเป็นธาตุพลังจิตนะ เอาละเตรียมรับพลังจิตของเราซะดีๆไอ้เธอก็ถึกได้ไม่นานหรอกนะฟิสิกส์
อุ้ยยังอยู่ยังถึกอยู่ยังถึกอยู่ มาคราวนี้แหละเจอแบบ critical หน่อยเป็นไงโอ้โหเราสิ
จัดป้า
critical
เป็นไงล่ะม้วนเสือกลับบ้านไปเลย
โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเกมมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นน่ะเจอนี่หน่อยริคุคุราเกะมาเลย
ไอ้เดี๋ยวท่าฟิสิกส์ของเขาแบบเป็นไง เอาบอกว่าจะหงายท้องอะม้วนเสือกลับบ้านไม่ทัน
เห็นอย่างเงี้ย ถึงเขาจะดูเป็นปลาหมึกแต่เขาเป็นดินกับหญ้านะนี่ไงเจอไป
โอ้โหโหดจึง เดี๋ยวเจอกันไหมนะทุกคน
ซิดเลยทีเดียว
<laughs> เราก็จะเลือกเจ้ามูแลนค่ะ ออกมาสู้นะน้องเป็นธาตุปกติแต่หนวดยาวเฟิ้มมากเลย กิก้าเป็นไงล่ะ เจอท่ากิก้าเขาเข้าไป
เฮ้ยโอ้โห
เวจูนประจินไปเลย
ทีเดียวตายเลยเหรอ
ชาลาเลือดหดหายมาเลยนะ
โอ้โหเอาไข่มาเดียในงานนี้ถ้างั้นเอานี่มาเลย
สังเกตที่หนวดได้นะ
บาสกิริมาเจอขวานจามเลยนี่
ขวานเหรอขวานเหรอ ไป เจอขวานเหรอเจอท่ากิกก้าเขาเลยเป็นไงล่ะ
โทมาฮอกเข้าไปเป็นไงล่ะ <laughs> หลับสบายไงมันเป็นไงล่ะ
เอาเฮ้ย กลับมาก่อนลูก กลับมาพักก่อนถ้างั้นต้องเรียกเจ้ารารันเทสออกมาน้องเป็นทาสหญ้าอุ้ย
โอ้มาทำไมไม่รอดหรอกหน้า
เอา
ไปเลยไปรีบกลับไปเลย
หน้าทิ่มไปแล้ว
เอาธาตุยามามันจะมาสู้ยังไงเรา
อะไรแวะ ถ้าอย่างนั้นเรนโทล่าธาตุไฟฟ้าเราฝากนายด้วยนะ
เฮ้ยเจอของแข็ง
ช็อตไปเลยช็อตไปเลย
โอ้ยนึกว่าจะได้ตีสักที
เป็นไงเป็นไง
ถ้าอย่างนั้นต้องเจอตัวนี้พอดเดทมาเลย
โอ้โห อย่าเพิ่งดีใจป้า
มากินน้ำชากันดีกว่า
ไว้ชาร์จเป็นไงล่ะ
นี่ถึกดิวถึกดิวตีไม่เข้าหรอกนะ
โอ้โหเลือดลดเลือดลด
โอ้โหตายไหมอุ้ยตายด้วย
โอ้ยเราเลือดหมดเลย แย่แล้วเหลือตัวเดียวแล้วสินะเปอร์เซียนและอโลล่าน้องเป็นธาตุความมืดจงออกมา
เจอผีหลอกซะหน่อย เฮ้ยงานงอกแล้ว โอ้ยไม่ทันได้เปลี่ยนตัว
ฉันเลือกนายแล้วนะตัวสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยพี่เคนก็ตัวสุดท้ายแล้วเหมือนกันมาเจอพันวันหน่อย
มาวัดกันที่ตัวสุดท้ายนี่แหละ
ไปเลยไฟฟ้าแสนโวลต์เป็นไงล่ะแดงแล้วแดงแล้ว
จัสพัส ไหวเป้าว่ะ เฮ้ยเทลุปเฮ้ย
ไม่รอดหรอกนะ
อาจุยฮาโดเอ้ย
<laughs> เย้ชโย
พี่เคนขี้โกงพี่เคนขี้โกง
ไม่ได้ขี้โกงใครขี้โกงกันแน่
เอาแพ้ท่าพี่เคนอีกแล้วอ่ะเนี่ย
พันวันเก่งที่สุดเลยนี่ต้องมีรางวัลให้นะ
เอาไปรักษาก่อนสะบักสะบอมแล้วกันงวดนี้
รักษาด้วยรักษาด้วย
ฮ่าแพ้พี่เคนจนได้ไม่เป็นไรมาพัฒนาร่างโปเกมอนของเรากันดีกว่าเนาะนี่เลยเจ้าตัวนี้เอนาโคค่ะเราจะต้องใช้หินพระจันทร์นะคะในการเปลี่ยนร่างน้องค่ะให้กลายเป็นเอนิโคโรโรค่ะ
อุ้ยน่ารักจุงตาแป๋วเลย
นั่นหูมันแล้วนะอ๋อ
เหมือนใส่หมวกมาเลยนะ
อันนั้น แผงคอเขาเหรอเฮ้ยเหมือนใส่พวงมาลัยเนี่ยหรือห่วงยางสักอย่างแล้วก็ตัวต่อไปค่ะคารานะคุชิทะเลตะวันตกนะคะเราจะเปลี่ยนร่างให้น้องเป็นไซโทรอนทะเลตะวันตกค่ะ
อ้อหอตัวเบลเลอร์เลย
น้องเหมือนหอยทากเลยเนาะไอ้มันก็น่ารักดีนะตาแป๋วดี <laughs> แล้วก็ตัวต่อไปค่ะตัวนี้มันชื่อว่าฮิโตเดมันค่ะแต่ว่าเราต้องใช้หินน้ำนะคะในการเปลี่ยนร่างให้น้องกลายเป็นสตาร์มี่ค่ะเพราะว่าน้องเป็นปลาดาวอยู่แล้วเนาะ
นี่ตัวโปรดพี่เคน
ใช่เขาก็ชอบนะตัวเนี้ยอะไรที่มาจากทะเลเนี่ยชอบมากเลยแหละแล้วก็มาถึงตัวต่อไปค่ะอารุคุจิระค่ะตัวนี้ต้องใช้ธาตุหินน้ำแข็งนะคะในการเปลี่ยนร่างของน้องให้เป็นฮันจิระค่ะ
อุ้ยนอนน่ารักอะตาแป๋วเลย
น้องก็จะตัวใหญ่แบบนี้แหละ
เออเฮ้อโอ้โหเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ยังตัวตะมุตะมิอยู่เลย
ทำไมตัวใหญ่ขนาดเนี้ยอย่างกับปลาวาฬเนี่ย
ใหญ่เกิน มันจะเข้าบ้านยังไงเนี่ย
เฮ้ยเหมือนกาเดียนเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยงี้ต้องเก็บไว้ก่อนนะแล้วก็ตัวต่อไปค่ะเนียรุมาค่ะเนียรุมาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนร่างให้น้องเป็นโบเนโตะค่ะนี่เลยลองเปลี่ยนร่างดูนะโอ้โหหน้าบึ้งมาเชีย
โอ้โหอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีจังเลยอะกินเยอะไปป่ะ
ทำไมที่แบบหางของมันมันกลายเป็นสปริงได้ด้วยหรอเอ้ยหางเหมือนสปริงเลยอ่ะโอ้โหท่าทางอ้วนตุ๊บน่าดูเลย
เมื่อกี้ยังผอมอยู่เลยนะ
แล้วก็ตัวต่อไปค่ะเบโตเบตาค่ะจะเป็นร่างอโลล่านะคะจะเปลี่ยนร่างให้เป็นเบโตเบตันร่างอโลล่าค่ะ
ว้าวน่ารักจังสีทำไมจะไม่กล้าขนาดนี้
ทำไมมันเหมือนสลามเขียวเลยอ่ะ
น่าดิหลากสีตอนนี้เป็นสลามเรนโบว์นะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปจับโปเกมอนกันเหมือนเดิมเนาะไม่ได้เข้ามาเล่นสนานนะคะเราก็ใส่ Data Pack แล้วก็ mod ของมันเข้ามาใหม่ค่ะ
บอกเลยว่ามีโปเกมอนตัวใหม่ๆอีกหลายสิบตัวเลย
น่าจะมีโปเกมอนตัวใหม่ๆให้เราได้จับเพิ่มเนาะคือเราเว้นระยะห่างในการเล่นไปสักพักกันแหละเพราะว่าเรารอให้เขาอัปเดตกันนะคะอย่างเช่นอัปเดตพวก Data Pack ใหม่ๆเข้ามาหรือว่า mod อัปเดตนะคะตอนนี้ก็น่าจะมีตัวใหม่ๆเข้ามาบ้างแล้วแหละ
ไหนลองดูซิ
มีมากกันน้อยนะ
มีป่ะนะแถวเนี้ย
เรามาถึงป่าแม่มดแล้ว เราจะต้องดำน้ำลงไปนะคะเพราะว่าในน้ำเนี่ยมันมีแบบโปเกมอนที่คล้ายๆกับปลาดุกมาค่ะนี่ไงเจอแล้วตัวนี้เราจะไปลองจับน้องดูนะเดอะจอร์ดค่ะเป็นธาตุน้ำกับธาตุดินนะคะมันจะมีหนวดอยู่2เส้นค่ะเป็นเรดาร์ที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะในโปเกเด็กเขาบอกว่ามันสามารถตรวจจับตำแหน่งของเหยื่อได้ค่ะแม้ว่าน้ำในนี้มันจะขุ่นเป็นโคลนก็ตามนะเพราะฉะนั้นเราอยากได้น้องตัวใหม่กลับไปบ้านเราต้องจับน้องให้ได้เลย
ติดไหมติดไหม
ไอ้มาถึงขั้นนี้เราไม่ติดได้ไง
เย้
โอเคเดินหน้ากันต่อ
ได้รับสมาชิกใหม่คนแรก
วันนี้ต้องจับให้ได้หลายตัวเลยนะเดี๋ยวขอหาก่อนนะเนี่ยพี่คิงเขาเห็นแวบๆเอ้าเดินไปไหนแล้วล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอตัวไม่คุ้นเลยอ่ะ
เจอตัวใหม่อีกแล้วเหรอ
น่าจะเป็นตัวใหม่นะเฮ้ยนี่ไงเฮ้ยมันถือท่อนไม้มาด้วยอ่ะ <laughs> ตัวนี้มันชื่อว่า Dog Collar เป็นธาตุต่อสู้นะคะน้องอ่ะชอบแบกไม้นะก็คือน้องเป็นตัวที่มีนิสัยแบบชอบช่วยทำงานก่อสร้างนะคะเขาบอกว่าวันที่น้องหยุดก่อสร้างอ่ะมันจะเป็นวันที่ฝนตกนะคะน้องก็จะควงขอนไม้ไปมานะแต่วันนี้ฝนไม่ตกค่ะเลยจับน้องซะเลย
ร่างสามเขาอย่างเท่นะบอกเลย
ไม่เลยจับซะจงมาเป็นของพี่ซะนะ <laughs> ในที่สุดก็ได้น้องมาครองแล้ว แถวนี้จะมีตัวใหม่ๆอีกหรือเปล่านะไอ้ตอนนี้เริ่มค่ำแล้วนะเนี่ยเราจะค่อยๆย่องไปย่องไปในเวลากลางคืนค่ะเฮ้ยเวลากลางคืนในป่าเบิร์ชเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะในป่าเบิร์ชเนี่ยเจอตัวใหม่เหมือนนกฮูกเลยอ่ะตาโปนมากเลยอ่ะเฮ้ยจะไปไหนไม่ยอมให้หนีหรอกนะจับซะเลยไอ้เจ้านกฮูกตัวนี้มีชื่อว่าโฮโฮค่ะโฮโฮเนี่ยเขาจะเป็นธาตุปกติแล้วก็ธาตุบินนะคะมันจะชอบยืนขาเดียวค่ะแล้วก็สลับขากันยืนอย่างรวดเร็วค่ะจนมองไม่เห็นแทบไม่ทันเลยแหละก็เรียกว่าสับขาหลอกก็ว่าได้นะ
กลางคืนก็ต้องนกฮูกสิ
ไอ้ไม่เห็นยืนขาเดียวเลยน้องก็มีอยู่ขาเดียวไม่ใช่หรอ <laughs> อุ้ยกระโดดนี่ไงมาสลับขา <laughs> ดูไม่ทันจริงๆด้วยดูเหมือนกับว่าน้องมีขาเดียวด้วยซ้ำมะเนี่ยอีกขาหนึ่งเขาแอบไว้ในตัวหรือเปล่าอ่ะ
แล้วเขาไปซ่อนทำไม
นั่นน่ะดิทำไมต้องยืนขาเดียวเป็นนกกระยางไม่ได้โอเคได้น้องมาแล้วล่ะต่อไปก็ออกเดินทางกันต่อนะคะออกจากป่าเปิดกันก่อนเนาะ เดี๋ยวนะต้องระวังตัวนิดนึงเพราะว่ามันมี monster อยู่แถวนี้นะคะเฮ้ยมีโปเกบอลด้วยแหละไหนลองเปิดดิอะเดี๋ยวไอ้ของเกลือ <laughs> ไม่เป็นไรจุดประสงค์หลักของเราก็คือจับโปเกมอนค่ะ เดี๋ยวนะเฮ้ยตัวนี้ไม่คุ้นตัวนี้ยังไม่มี ตัวนี้ชื่อว่าคุซุเนะค่ะเป็นธาตุความมืดนะคะเขาบอกว่าตัวนี้มันมีชีวิตอยู่โดยการขโมยเหยื่อค่ะก็คือขโมยเหยื่อโปเกมอนตัวอื่นน่ะที่หามาได้นะคะเขาบอกว่าเท้าของมันนุ่มมากเลยนะเวลาเดินมันจะไม่มีเสียงเลยค่ะ
เจ้าตัวเนี้ยในการ์ตูนมันเจ้าเล่ห์มากเลยนะมันเป็นแก๊ง3ตัว
อ้าวเจ้าเล่ห์เหรอนี่หน้าตาน้องไม่น่าเจ้าเล่ห์เลยนะ
อย่างนี้ต้องหาจับเพิ่มให้ได้3ตัวนะ
น้องเป็นธาตุความมืดซะด้วยกำลังอยากได้อยู่พอดีเลยทีนี้เราก็ไปกันต่อดีกว่าตอนนี้ก็เช้าอีกวันหนึ่งแล้วแหละ แถวนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวใหม่หรือเปล่า นะคะดูกันนะดูกันขึ้นไปข้างบนสูงๆกันนะเพราะว่าอยู่ต่ำๆอ่ะมันมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะเฮ้ยตัวสีชมพูหาดูหน้าหน่อยดิตัวนี้มันชื่อว่าคานุจังค่ะเป็นธาตุ fairy แล้วก็ธาตุโลหะนะคะตัวนี้มันมีอาวุธแบบชอบเหวี่ยงค้อนค่ะแล้วค้อนของมันก็ทำจากมือนะเพื่อที่จะป้องกันตัวค่ะแต่ก็มักจะถูกโปเกมอนที่กินโลหะเนี่ยแย่งไปค่ะ
อุ้ยดูสิมันถือกุ้งกิ้งด้วยน่ารักเชียว
น้องน่ารักมากเลยอ่ะตัวสีชมพูนะ
ถ้าทางจะติดกุ้งกิ้งนะ
สีชมพูกุ้งกิ้งด้วยล่ะโอเคได้มาอีกตัวแล้วนะไปที่ป่าซากุระกันบ้างดีกว่าเนาะที่ป่าซากุระยังไม่ค่อยได้เดินมาเลยแหละเฮ้ยน่ารักอ่ะเฮ้ยข้างหน้าของเราเหมือนไดโนเสาร์เลยอ่ะเฮ้ยตัวมันเหมือนทีเล็กย่อส่วนเลยล่ะตัวนี้มันมีชื่อว่าจิโกลัสค่ะจิโกลัสเนี่ยเขาจะเป็นธาตุหินกับธาตุมังกรนะคะเขาบอกว่ามันคล้ายๆกับไดโนเสาร์มันก็จะมีกรามขนาดใหญ่ค่ะแล้วก็มีแรงกัดที่น่ากลัวมากเลยนะแต่ว่าบางทีก็กล่าวว่าแม้คืนสภาพเดิมกลับมาใหม่นะคะแต่ก็จะมีรูปร่างหน้าตาที่เหมือนสมัยก่อนมากกว่านะ
อุ้ยตัวนี้อย่างเท่พี่เคนขอได้ป่ะ
คือพูดง่ายๆก็คือน้องน่าจะเป็นพวกไดโนเสาร์นะคะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่องดิ
ไม่ได้ไม่ได้พี่เคนตัวนี้มันน่าจะหายากนะเดินมาตั้งนานยังไม่เจอเลยล่ะแล้วก็ใกล้ๆกันเลยค่ะเราเดินมาไม่นานนะคะก็เจอกับเจ้าโรคอนร่างอโลล่าค่ะก็จะเป็นธาตุน้ำแข็งนะคะน้องมีลักษณะคล้ายๆกับหมานะคะหรือว่าหมาสีขาวเนาะเขาบอกว่าน้องเนี่ยได้รับพลังน้ำแข็งค่ะในระหว่างที่อาศัยอยู่บนภูเขาที่มีหิมะนะคะหิมะที่เป็นหมื่นปีทับถมกันในภูมิภาคของอโลล่ามาเป็นเวลานานค่ะ
โอ้โหหลับปุ๋ยเลย
จิโกลัสเนี่ยอยากได้มานานแล้วนะแต่ว่าเดินหาไม่เจอถ้าว่าตอนนี้เขาก็อัปเดตเข้ามาใหม่แล้วด้วยเนาะเอาล่ะต่อไปเราจะไปโซนทะเลกันนะคะเราจะไปลองดูที่ทะเลว่าเขามีการอัปเดตโปเกมอนตัวใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่านะหาดูกันหาดูกันเฮ้ยขึ้นมาพอดีเลย
เฮ้ยตกใจหมดเลย
หน้าตาเหมือนต้นกระบองเพชรแล้วล่ะ
อยู่ดีก็ขึ้นมา น่ารักจุง
ตัวนี้มันชื่อว่าซาโบเนียค่ะแล้วเจ้าซาโบเนียเนี่ยเขาเป็นทาสหญ้ากับกระบองเพชรนะคะก็ชอบอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายค่ะอย่างเช่นพวกทะเลทรายนะคะน้ำที่สะสมในร่างกายของมันเนี่ยสามารถที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตมันให้อยู่ได้ถึง30วันด้วยกันเลยนะน้องอยู่ใกล้ๆพวกแบบชายหาดทะเลหรือว่าโซนทะเลทรายนะคะ
โอ้โหน้องสมกับเป็นกระบองเพชรจุงเบย
ถ้ามาโซนทะเลทรายอ่ะต้องเจอน้องแน่นอนเลยแหละรู้สึกว่าน้องจะมีกันหลายตัวนะคะน่าจะหาง่ายอยู่นะ
น้องดื้อด้วยเนี่ยไม่ยอมไปกับเราอ่ะ
อันน่าน้องมีหลายตัวยังไงยังไงต้องจับได้อยู่แล้วสักตัวนึงนั่นแหละเจออัลตร้าบอลเนี่ยเป็นไงล่ะยังไม่ยอมอีกเหรอ ดื้อชะมัดเลยตัวนี้ต้องเก็บเข้าไปให้ได้เลยเพราะว่าน้องยอมแล้วล่ะนั่นไง
โอ้โหทีเดียวอยู่เลย
เจออัลตร้าบอลเข้าไป
<laughs> ของเขาดีจริง
ไม่กล้าดิ้นเลย โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็ตามหาโปเกมอนไว้แค่นี้กันนะถ้าชอบเล่นโปเกมอนแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย